ใช้งบประมาณใช้อะไรต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะก็บอกกับท่านว่าการอำเภอนะบอกกับทีมงานก็ให้ให้เจาะพื้นที่นะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเรานะครับ ก็สงบเรียบร้อยดีนะบ้านเราเนาะ มีไปกรุงเทพบ้างเปล่าล่ะ อ่ะ มีไหม มีอยู่เหรอเอ้าเห็นผู้ใหญ่บ้านไม่เห็นรายงานเลย ไปส่วนตัวหรือไปแบบไหน
ไปทำงานครับ
เขาไปทำงานเหรอ นึกว่าไปเป่านกหวีดกับเขา ไม่เป่านะ ไม่มีนะพี่น้องเนาะเออไม่มีเนาะไปเลยเสียเงินเสียทองเปล่าอยู่บ้านเรานี่แหละใครอยากรู้ก็ฟังข่าวฟังข่าวเอาสกายทีวีก็มีไอ้อะไรต่างๆดูได้ไหมสกายทีวี เออเนี่ยติดตามเอาแล้วก็แยกแยะให้มันออกเนาะเราเกิดในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องเอายึดหลักความถูกต้องยึดหลักตามกฎหมาย เขาจะให้มีการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ก็เป็นไปตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็เตรียมตัวเลือกเลือกตั้งเนาะเตรียมตัวเลือกตั้งเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตอนนี้ในอำเภอกับทีมงานเนี่ย กำลังดำเนินการแล้วแต่นี้รายชื่อผู้มีสิทธิ์ก็ประกาศแล้วประกาศอยู่หน้าอำเภอแล้วแล้วก็จะลงมาที่หมู่บ้านเนาะเดินเครื่องนะของเราเดินเครื่องเตรียมการเลือกตั้งวันที่สองนะเตรียมการเลือกตั้งให้ดีเนาะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องแล้วก็โอกาสต่อๆไปจะมาพบปะนะมาเยี่ยม มาเยียนนะครับมาเยี่ยมมาเยียนพี่น้องเรานะครับก็ขออนุญาตคงจะ พบปะนะครับกับพี่น้องเพียงเท่านี้แล้วก็อยากให้ นำความรู้ที่ได้นะในวันนี้เนี่ยแนวทางของท่านว่าการอำเภอและทีมงานเนี่ยเนาะนำไปใช้เนาะให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ เกิดดอกออกผลเนาะแล้วถ้า นะมันเป็นเกิดดอกออกผลแล้วเป็นตัวอย่างตัวแบบอะไรต่างๆที่ดีเนี่ยผมจะมาเยี่ยมนะผมจะเชิญจังหวัดนะมาเยี่ยมมาดูความสำเร็จของพี่น้องนะครับเอาอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่างนี้เนาะอ่าอ่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุและปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับสำนักการอำเภอและก็ทีมงานวันนี้ท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับท่านมาด้วยในโชว์ตัวหน่อยครับท่านสาธารณสุขอำเภอ เดี๋ยวท่านจะได้พบปะด้วยไหม เนาะขอบคุณพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องแล้วก็ยังไงเจอกัน แล้วก็พรุ่งนี้บริจาคโลหิตถ้าใครเป็นเคยไปบริจาคเคยอะไรก็ไปด้วยกันเนาะพรุ่งนี้บริจาคโลหิตแล้ววันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวนายอำเภอจะเชิญ พี่น้องเราที่ยากจนที่ผู้ใหญ่บ้านอบตเขาสำรวจเรื่องผ้าห่มอ่ะเนาะเดี๋ยววันศุกร์นะจะ นะครับรายชื่อสำรวจจะไปรับผ้าห่มนะผ้าห่มกันหนาวที่อำเภอตอนนี้อากาศหนาวแห้งนะ ฝากดูแลสุขภาพเลยยายเด้อแม่เด้อด้านหลังเด้อแว่นตาดำเด้อ สวเด้อสวเด้อเนาะ นะอย่าฝืนอย่าฝืนตัวเองมากอย่าฝืนตัวเองมากนะตรงนี้รักษาสุขภาพให้ดีให้ความอบอุ่นกับร่างกาย นะครับให้ความอบอุ่นกับร่างกายเอ็กซ์ไซส์บ้างอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวมันจะแข็งทื่อไปจะ นะครับเอานะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับขอสวัสดีครับ
ค่ะ ในนามของผู้เข้ารับการฝึกอบรมวันนี้ใคร่ขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอหนองสองห้องเราค่ะ ที่ได้ พบปะพร้อมกับมอบแนวทางในการที่จะน้อมนำแนวคิดตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อแสดงความขอบคุณท่านเชิญพวกท่านเชิญพวกเราทุกท่านปรบมือเพื่อขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ยจำชื่อยังไงเนี่ย